คุณเชื่อไหมครับว่า การรู้ว่าเงินของคุณไปไหน คือก้าวแรกสู่ความมั่งคั่ง มาทำความรู้จักการทำงบประมาณอย่างง่ายๆ ที่ใครๆ ก็ทำได้กันครับ การทำงบประมาณรายรับรายจ่าย อาจฟังดูเป็นเรื่องซับซ้อน แต่มันคือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมการใช้จ่ายของตัวเองได้อย่างชัดเจน ลองเริ่มต้นง่ายๆ แบบนี้ดูนะครับ หนึ่ง. จดทุกอย่างที่จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่ากาแฟมื้อเช้า ค่าเดินทาง ค่าอาหาร หรือค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน การจดบันทึกจะทำให้คุณเห็นว่าเงินของคุณไหลไปไหนบ้าง สอง. แบ่งหมวดหมู่ แยกค่าใช้จ่ายออกเป็นหมวดหมู่ เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าบันเทิง ค่าใช้จ่ายส่วนตัว เพื่อให้เห็นภาพรวมของค่าใช้จ่ายในแต่ละด้าน สาม. ตรวจสอบสม่ำเสมอ ทบทวนงบประมาณของคุณทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน เพื่อดูว่าคุณใช้งบประมาณไปตามที่วางแผนไว้หรือไม่ และส่วนไหนที่สามารถปรับลดได้บ้าง เมื่อคุณรู้ว่าเงินของคุณไปไหน คุณก็จะควบคุมมันได้ และนำพาคุณไปสู่เป้าหมายการออมได้เร็วขึ้นครับ